ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีปีใหม่ชาว I have a dream ทุกคนนะคะเอ่อวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องราวของรอนนี่ตั้งแต่ปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะ ตอนที่รอนนี่เพิ่งมาถึงประเทศไทย นึกสภาพเอาก็แล้วกันว่าเป็นฝรั่งที่อยู่เมืองที่สำหรับปอนแล้วเป็นเมืองที่ขาวที่สุดของคนขาว ฝรั่งที่สุดของฝรั่งอะ่ะ คือปอนตอนที่ปอนย้ายมาแล้วปอนนึกภาพรอนนี่ย้ายกลับมาปอนนึกภาพไม่ออกอะ่ะ เพราะว่าแบบว่าเวลาที่สมมติเขากินไก่ทอดแล้วเขาเห็นเลือดซิบๆแบบเป็นแดงๆไม่ได้เลือดซิบนะเขาก็จะแบบอีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบ้านเราบ้านเราเป็นเรื่องธรรมดาไง แล้วคือเวลาเห็นแบบแบบหัวปลาหรือว่าหัวไก่เขาจะแบบทั้งบ้านจะแบบรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบบ้านเราแท้คอไก่คือแบบฉันมองว่าเรื่องนี้จะมาอยู่ยังไงนะคะ วันนี้ก็เลยจะเป็นเรื่องที่เล่าตอนที่รอนนี่มาถึงวันแรกเลย คืออย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยรอนนี่จะมาถึง เอ่อเวลาประมาณหกโมงเช้าหกโมงครึ่ง แล้วปองก็ต้องไปถึงที่สนามบินสักแบบเจ็ดโมงอ่ะ เพื่อที่จะไปรับรอนนี่ แล้วเมื่อวานคุยกันใน Skype รอนนี่ก็แบบว่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปซื้อดอกไม้มาแต่งคอนโดกันงู้นงี้อะไรอย่างเงี้ย ปอนก็มีความรู้สึกว่า เออ ก็อยากจะให้ฮีดีใจว่าเราเนี่ยพยายามต้อนรับขับสู้ให้ฮีประทับใจอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้ทำไม
In the still of the night, as I gaze through my window at the moon in its flight, my thoughts all stray to you. In the still of the night, while the world is in slumber, all the times without number, darling, when I say to you, do you love me as I love you?
รอนนี่บอกว่านั่งรออยู่ที่ Starbucks แล้วตอนนี้เราก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปจับภาพกันแอบตื่นเต้นน่ะ มิสเตอร์บีเบอร์นั่งดู
På fly?
Ja.
Hvorfor? Han er syk.
Syk? So I was sitting at Starbucks waiting for you, yeah? And girl after girl after girl coming. And old guy after old guy after old guy coming. Ooh. And then you came.
Don't let them fool you
Veldig bra. Where's the bedroom?
or even try to school you. Oh no, we've got a mind of our own.
Her har du gave.
So go to hell if what you're thinking, yes, not right.
Vær så god. Håper du liker.
Love would never leave us alone. I in the darkness, you must come out the light.
And in case we go back for Christmas, then you can put it on right away. อันนี้ก็เป็นอาหารมื้อแรกของรอนนี่นะคะ เป็นผัด เส้นโซบะแบบไทยๆ อร่อยไหม
God.
<laughs> แล้วก็มีน้ำมะพร้าวให้รอนนี่ด้วย
Bra å være hos min kone og få mat igjen.
วันนั้นฉันขำเรื่องนี้คือเรื่องของมะพร้าวเผานั่นเองนะคะ คือหลายๆคนคงจะรู้ว่ามะพร้าวนี่มีจุดอ่อน เป็นจุดที่แบบว่าเจาะโบ๊ะเข้าไปได้เลย โดยที่แทบจะไม่ต้องใช้แรงเลยนะคะ ปอนก็ลองให้รอนนี่เนี่ยหาจุดอ่อนจุดนั้นของมะพร้าวดู แล้วด้วยความที่ที่แบบนางมาจากนอร์เวย์ไง นางไม่มีมะพร้าว ฮีก็ไม่รู้ว่าว่าจุดอ่อนของมะพร้าวอยู่ตรงไหน มันเป็นยังไง อะไรยังไง มะพร้าวเป็นลูกนี่แทบจะไม่เคยเห็น เคยเห็นแต่มาในกล่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม แซ่บ แซ่บ
นี่ดูนะ Here, you see how to get into hard coconut shell.
Mm. Ja.
There's only one place that you can put it in,
Ja.
which is try and find.
Nei, jeg prøver den. Kanskje jeg ikke liker den.
Like that?
Ok, jeg liker den.
Okay, now nå prøver du. Find.
It's only one spot.
Yeah.
Oh, it's that one.
<laughs>
No?
Fine.
You gave me wrong one.
No, it's true, Ronnie.
You prepared, you drilled the hole.
I did not.
You drilled the hole.
Try. Give it a try. And once you can't, I'll show you.
Yeah, so easily. So it must be. Ah, I know. Ah!
สิ่งหนึ่งเลยที่ปอนตั้งใจที่จะทำในการย้ายมาของรอนนี่ก็คือให้รอนนี่เนี่ยได้เรียนรู้ประเพณีไทยนะคะ แล้วก็พอเราย้ายเข้ามาในคอนโดแน่นอนที่สุดปอนก็ยังไม่ได้ไหว้เจ้าที่ ก็เลยพารอนนี่เนี่ยไปไหว้เจ้าที่ แล้วก็เรียนรู้ว่าเฮ้ยเจ้าที่คืออะไร ทำไมมีแบบเฮ้ยบ้านหลังเล็กๆ อยู่หน้าบ้านคนเต็มไปหมดบ้านหลังเล็กๆนั้นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ย คือ ปอนคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญในการที่เขามาอยู่เมืองไทยเขาต้องได้ซึมซับของเราเนี่ย
First rule, never let them change you. Rule two, do you to the fullest. To the fullest. And never be ashamed to. You just good at what they can't do. And they hate that. They wanna paint you and they color, put you in another. But what they don't accept and what they don't see, the best thing is what you already be.
Oh, her eyes, her eyes make the stars look like they're not shining. Her hair, her hair falls perfectly without her trying. She's so beautiful, and I tell her every day. Yeah, I know, I know, when I compliment her, she won't believe me. And it's so, it's so sad to think that she don't see what I see. But every time she asks me, do I look okay? I say, when I see your face, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing.
การย้ายมาเมืองไทยของรอนนี่เนี่ยมีความสำคัญกับชีวิตของเราทั้งคู่นะคะ แต่ว่าเราก็ยังไม่ลืมค่ะว่าเราจะต้องมีฝันจะต้องตามกัน ครั้งหน้ามาดูกันว่าปอนจะทำอะไรให้เข้าใกล้ฝันไปอีกขั้นหนึ่งใน I Have a Dream Reality ค่ะ